ส่องอันดับโลกทุกทีมพร้อมคู่แข่งไทยลุ้นเหรียญวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ส่องอันดับโลกของแต่ละทีมที่เข้าร่วมชิงชัยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองหางโจวประเทศจีน โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ในครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบสาม ทีม แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ สาม ทีม และกลุ่มละ สี่ ทีม เรามาดูกันว่าทีมใดมีอันดับโลกที่ดีที่สุดในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้จีนอันดับ หก ของโลกมี สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหกห้า คะแนน ญี่ปุ่นอันดับ เก้า ของโลกมี สามร้อยห้าจุดศูนย์เก้า คะแนน ไทยอันดับที่ สิบสาม ของโลกมี สองร้อยยี่สิบสอง คะแนน คาซัคสถานอันดับ สามสิบสอง ของโลกมี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองห้า คะแนน เวียดนามอันดับ สามสิบเก้า ของโลกมี เก้าสิบสี่จุดแปดสอง คะแนน เกาหลีใต้อันดับที่ สี่สิบ ของโลกมี เก้าสิบสามจุดเจ็ดสอง คะแนน ไต้หวันอันดับ สี่สิบห้า ของโลกมี แปดสิบเก้าจุดหนึ่งหก คะแนน อินเดียอันดับ หกสิบห้า ของโลกมี สี่สิบจุดหนึ่งเก้า คะแนน ฮ่องกงอันดับ หกสิบเก้า ของโลกมี สามสิบแปดจุดสี่เจ็ด คะแนน มองโกเลียอันดับ เจ็ดสิบแปด ของโลกมี ยี่สิบสี่จุดห้าสาม คะแนน อัฟกานิสถานไม่มีอันดับโลก เกาหลีเหนือไม่มีอันดับโลก และเนปาลไม่มีอันดับโลก ทั้งนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์จะเริ่มแข่งขันรอบแรกในวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สาม ตุลาคม รอบสองเริ่มแข่งขันในวันที่ สี่ ถึง ห้า ตุลาคม วันที่ หก ตุลาคม รอบรองชนะเลิศ วันที่ เจ็ด ตุลาคม รอบชิงเหรียญทองแดง รอบชิงเหรียญทอง โปรแกรมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลไทยมีดังนี้ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบไต้หวัน ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี และ เอ ไอ เอส Play วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที มองโกเลียพบไทย ถ่ายทอดทาง พี พี ที วี เอช ดี และ เอ ไอ เอส Play ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก sanook.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ